Don't be scared.
ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม มิสเตอร์ เอ็น นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแจก เอ่อ เกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ Alpha Build หนึ่ง นะครับ เป็นตัวเกมภาษาไทย อ่า มาตอนแรกนี้มันอาจจะไม่ใช่ตัวหนังสือยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ต้องมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ลูกโลกเนี่ย เออ คลิกไป แล้วก็ไปหาภาษาไทย นี่ อ่า ทำไมมีสองอันวะ เออ ช่างแม่ง ก็เขายังแบบทำยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือบางอันเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลย อย่างเช่น Sound Volume เออ แล้วก็อะไรเนี่ย Speed Control อะไรพวกนี้นะครับ เออ โอเค แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยว เอา เข้าผิดโลก ขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็เขาน่าจะแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วมั้งครับ มีลูกธนูนะครับที่ยังไม่ได้แปล เอ่อ แล้วก็ อะไรวะ อาจจะมี เอ่อ บางอันก็ยังไม่ได้แปลนะครับ โอเค ก็อย่างเช่นพวก เอ เลสโตนทั้งหลายนะครับ มี Piston Observer อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ช่างมัน แล้วก็นี่ โอ้โห หลายอันเลย โอ้ พวกบล็อกนี่ยังไม่ได้ทำเลยครับ คิดว่าไม่ใช่ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วล่ะ ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ แล้วก็ลืมบอกไปอย่าง ก็คือมันจะไม่มีปุ่มบังคับนะครับ ก็ เล่นแล้วก็อาจจะงงๆนิดๆ อ่ะ แต่มันก็พอเล่นได้นะครับ เหมาะสำหรับ เอ่อ คนที่ เอ่อ โทรศัพท์แบบเครื่องเล็กๆนะครับ พกพาง่าย มันไม่บังครับ โอเค ก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ เอ่อ ใต้คลิปนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆอย่าลืมกดซับนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน <coughs> โอ้ย เสียงหาย ไม่ค่อยสบาย โอเค ช่างมัน ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ
Don't let me.